สวัสดีครับท่านผู้ชมวัน นี้คือ I want to play game นะครับ กับคุณ มินาทูสใช่ไหม
ใช่
นี่แหละครับ part 3แล้วนะครับ เรียกได้เลยว่าอัดคลิปไม่หยุดหย่อนนะครับ ขนาดหนังเหี่ยวแค่ไหนก็ยังต้องอัดนะครับ คนละอัดละ หนังเหี่ยวไม่ต้องอัดหรอกมั้ง เวฟมาช่วยเต้ขุดเดี๋ยวนี้
อยู่ไหนเนี่ย
นี่ขุดทรายอยู่ขุดทรายอยู่ ตอนนี้แหลกมากเลย ทรายเยอะเกินไปจนเครื่องเตอร์แหลก
อู้ทำ เขาว่าแค่นั้นก็พอแล้ว
ยังไม่พอยังไม่พอ
นี่จะเอาให้มันถึงสักชั้น20เลยเหรอ
ล้อเล่นล้อเล่นไม่ได้ถึงชั้น20หรอก ชั้นเดียวเราก็อยู่ได้แบบนานสุดยอดละ
อย่าตกถ้ำแล้วกันนะ
ไม่ตกหรอก สายเตอร์เตอร์ดีมากสายเตอร์ สายเตอร์ ขุดตรงนี้ ออก นี่
ใช่
ไป เดี๋ยวเราก็มาอันนี้ก่อน
6อัน6 4เป็น9เหลือ3ถ้าเขาเอานี่มาก็ปั๊บ
ทีนี้ก็ทอด
เตอร์มองหน้าเขาสิ
<coughs>
เตอร์มองหน้าสิ
หน้าเว็บอุบาทนะ
แอะ แอะ ป้าเขาขออนุญาต
อนุญาตอะไร
ทอดมันฝรั่ง
ได้เลย แต่จะต้องแบ่งอีกครึ่งหนึ่งไป อันนี้ก่อน
มันฝรั่งทอดไวดีจัง
เหนียอยู่แล้วแหละใช้ไม้ทอดมันบวกใช้ไม้ทอดด้วยก็เลยเร็วขึ้น
เขามันใช้ถ่าน
เย้เราได้เหล็กมาแล้วเพิ่มมาอีกหนึ่งอัน แล้วก็สิ่งที่ห้ามลืมเลยกล่อง คราฟมาอย่างดี นี่เว็บทำอะไรบ้างเนี่ย วิมันฝรั่งทอดขอบคุณมากเลย คือเว็บตั้งใจจะให้เตอร์ว่าไม่ตั้งใจ
ตั้งใจ
ฮะ เย้ ปึ๊บ นี่ สุดยอดไหมล่ะเว็บต่อไปก็เตีย
เตียง
งก็มีอยู่แค่อันเดียว
เสียดายจัง
เราไม่ต้องไปปล้นหรอกเราฟาร์มจากแกะก็ได้
ไปฟาร์มให้หน่อยนะเพราะเขาต้องเก็บมันฝรั่งทอดก็เอาไปใส่อะไรอะไร
ได้เลยเดี๋ยวเตอร์ไปหา stick ก่อน นี่สติ๊ก
เตียงนอน
เฮ้ยอะไรอ่ะ มีถ้ำอีกอันหนึ่งตรงทะเลทราย ปากยุ่ง
มาเขาหมดแล้วถึงเวลาตัด
ตัดเลยเว็บ
หรือพูดอีกคำหนึ่งก็คือขโมย
เฮ้ย เราต้อง คราวนี้เราก็ต้องมีสวนของเราด้วย เว็บเดี๋ยวเต้จะไปตัดไม้ด้วย เพราะว่าบางครั้งตัดไม้อาจจะเจอแกะก็ได้ โอ้
เขาปล้นจากบ้านชาวบ้าน
มีลาด้วย เดี๋ยวเต้อุ้ย
โอเค
อู้
เตอร์อย่าลืมทางกลับบ้านแล้วกันนะ
เต้ไม่ลืมความจำจะดี ดีมากจนลืมบ้านตัวเอง อุ้ยวัวสองตัว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นี่
เราขาด
เฮ้ยวัวเยอะเลยอ่ะเวฟ
เอ้ยมาทำอะไรอะ เฮ้ยวัวเยอะเหรอ แต่เขาจะไปฆ่าแกะ
ตามใจเวฟ
เขามีเหล็กอยู่กี่อันเนี่ย
ตอนนี้เต้ยอย่าเพิ่งสนใจวัวดีกว่า ขุดก่อน ขุดไม้ขุดไม้
เขามีเหล็กอยู่กี่อันเขาจะได้เอาไปเอาแกะได้
โอเควัวตามมาได้
โอเคถึงเวลาปรับให้เป็นตอนเช้า
ก็เจอแกะแล้วหนึ่งตัว แต่มันเป็นสีเทา
เฮ้ยมันเช้าไวจังเลยอะ
แล้วอ่านแล้วเว็บ
<laughs>
ตามเลยเจ้าวัวไอ้วัวตามมา
ถ้าเรา
นี่ ตามวัวตามวัวมา แต่คราวนี้เราจะอัดไวยิ่งกว่าเดิมนะเว็บเราจะอัดประมาณสัก15 นาที16 นาทีคงได้มั้ง
หวังว่านะ
หรือไม่แน่จริงถ้าเกิดยังอัดได้ต่อปุ๊บ20 นาทีเต็มๆ เพราะเต้ยชอบอัดนานๆ
อันนั้นยิ่งนานยิ่งสนุก ไอ้วัวนี่ไงไอ้วัวตาย
แต่ถ้าเกิดนานเกินไปจะไม่สนุก ไป ให้วัวปั๊มกัน ปั๊มลูกปั๊มลูก
เอาวัวเอาหนังมาไอ้วัว
ฮะ
ไหนดูซิเรามีหนังเขามีหนังเท่าไหร่3เหรอ
ปั๊มลูกปั๊มลูกแล้ว
ต้องหาอีกตัวหนึ่ง
ตามมาตามมาตามมา
ต้องหาตัวให้หนังอีกตัวหนึ่ง
โอ้ย ทางนี้อันตรายมากถ้าเกิดวัวตกคือตาย
เฮ้ยตัวนี้
อย่าฆ่านะฆ่าแกะได้แต่ห้ามฆ่าวัว
เขา โอเค
วัวนี่ชั้นดี
เนื้อชั้นดีเหรอ
ไม่หนังชั้นดี
<laughs> นี่
อย่าเผื่อไปตีวัวดิ
วัวโดนเหรอ
วัวมันเกือบโดน แต่เฉียดนิ้วทุย
เขาต้องการฆ่าวัวตัวหนึ่ง
อย่าบังอาจนะเว็บ แล้วนี่เว็บขุดอะไรเนี่ย วัวเข้ามาแล้ว เว็บทำให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมเดี๋ยวนี้
โอเค ปั๊ม
คนละอันเว้ยที่เปิดที่เปิด
เขาสร้างไม่ได้มา เตอร์เรียกออกมา
เอาไม้มาเอาไม้ไปเอาไปครับที่เปิด อ่ะ ว้ากลับมาก่อน แล้วเวฟไม่เอาไม้ดิ เวฟมาเอาไม้
มาเขาสร้างก่อนนะ ส่วนผสม
เออแต่ลืมไป หมูชอบกินมันฝรั่ง วัวตามมานี่
มา ไม่
ครับเร็วครับที่เปิด
ออกไปสิเตอร์
เอาไม้ไป เอ้ย
นี่ไงการโย
ตามมาลูกค่ะ เร็ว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  ศาสตร์แบ่งไม้ให้นะต้องคราฟให้ได้นะเว็บ รออยู่ คือตอนนี้รอนานมาก เสียง ASMR ต้องมา อร่อย
ที่เปิดเหรอ
เบอร์ นี่คือการขอบคุณที่เว็บมาถ่ายคลิปเตอร์ แองเจล่า ให้
ไม่นะ เขาไม่มีไม้แบบเดียวกันมันต้องใช้ เขาขาดไม้ขาว
ทำไมเหรอ
มันต้องใช้ไม้ขาว
เอาไม้มาให้เตอร์ เดี๋ยวเตอร์คราฟเอง
ไม้ล่ะไม้ มาเอ้ยในนี้มาเอ้ย มาเอาไป
จริงมาจริงมา
มา
อะไรครับ โอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ
ทำอะไรน่ะอยากตายเหรอ เอ้ยลืมกินอาหารได้ไง
นี่ไงเว็บที่คราฟได้แล้ว
เปิดซะ
คราฟมาสองอันมันจำเป็น
เพราะว่า
เวลาเพราะว่าส่วนใหญ่มันมีทางเดียวแล้วมันทำให้วัวมันออกง่าย แล้วต้องมาทำไว้สองทาง
พอฆ่ามานะ
วางผิด นี่ เปิด แล้วปิด
ได้หนังไหม โอ้ไม่ได้หนังอะ
ฆ่ามาทำไมเว็บ
มองเอ้ยฆ่าลาดีกว่า ฆ่าลามองว่าจะได้
นี่ก็ชั่วทุกอย่างจริงๆนะเว็บ
เขาช่วยอยู่แล้ว ไม่ได้หนัง สงสัยต้องฆ่าบัวไปหาบัวฆ่าดีกว่า
ใช่เพื่อนมันเข้าตรงนี้ได้เลย
ตัวเดียวนะ บัวเพราะว่ามันบัวมันเป็นตัวดรอปหนัง
เอาหนังไปเลยเพื่อน
ตัวเดียวใช่ไหม
ใช่
ตัวเปิดอยู่ไหนนะ เอาอยู่นี่ฉันไม่เอาวัวตัวเล็ก ฉันไม่เอาวัวตัวเล็ก
ไปบ้าเอ้ยหิวข้าว
มาบัว ขอฆ่าวัวตัวหนึ่งก่อนนะ
ตอนนี้ต้องขุดไม้ก่อน
มาเขาจะ จึ๊บนี่ไง มา ปาได้แล้ว เขาเผลอตีไปครั้งหนึ่งเขาไม่ตายหรอกมั้งใช่ไหม
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร
มาเขาขอ
อ่ะแต่อันนี้เป็น
อะไร
ซอมบี้ ซอมบี้ใต้น้ำ help me please mega
มาออกมาได้แล้ว มันเลิกตามเตือนแล้วนะ
ที่ตัวเองเติมน้ำมันเหรอฮะแต่เมื่อกี้ตัวเองเติมน้ำมันที่หน้า
เอาละ อ้าวสวัสดีลูกวิลเลเจอร์
มา
พีเตอร์ตอนนี้กำลังทำคลิปอยู่ใช่ไหม
ไม่แล้ว
ฮะ
คราวนี้อาจจะทำคลิปนานหน่อย
เหรอตอนนี้ทำคลิป1 ชั่วโมงเหรอพี่
1 ชั่วโมงไม่มีใครอยากดูหรอก
ฮะ
1 ชั่วโมงมันนานเกินไป
หนึ่งชั่วโมงนะมัน
เอาก็20 นาทีใช่ไหม
ประมาณนั้นแหละ ถ้าทำได้นะ
ไม้
นะ
มาโถทรายไม่พอ
ลูกวอลเลเจอร์ออกไป
ตีมันเลย
อย่าตีมันนะเว็บ
ทำไม
ลูกเลยเจอน่ารักจะตาย
โอเค
ใช่ น่ารักจนจะตาย
งั้นเราก็
น่ารักแต่เผาอะไร
เผาเนื้อแกะ อร่อยแน่นอนเพื่อน เจ้าฝีมือดี ฝีมือดีจนไม่อยาก จนมีคนแต่ว่า โอ้โห ไม่อร่อยเลย ถ้าเว็บชิมรับรองว่าเว็บจะต้องติดใจ
พี่ต้ออยู่ไหนล่ะ
ติดใจกับการตาย
เนี่ยพี่เจ้า ไม่กล้าไปหาลูกพี่เตอร์ไปยิงลูกพี่เตอร์เลย ไปจัดการลูกพี่เตอร์เลย
บ้าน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 
ลูกพี่มันก็ลูกพี่ที่ไหนหรอมันไม่ใช่ลูกพี่
ลูก NPC ไปหาพี่เตอร์ ลูก NPC เขาเรียกว่าลูก NPC
NBC
NPC ABC เหรอ
โอ้ยนะหน้าเลอะหมดแล้ว
ลูก NPC มันน่ารักจะตาย
ไม่มีใครฆ่าลงหรอก
พีเตอร์แล้วทำไมพีเตอร์ถึงมาทุบกระจกกับไม้ออกให้ NPC มันออกไปแล้วก็ค่อยใส่ใหม่ มันก็พอได้นี่พี่ มันก็พอได้ใช่ไหมพวก
My God
เลย
หิวข้าวมาก เว็บมาเอาเนื้อด่วน
เขามีมันฝรั่ง
เอ้ยแบ่งแต่ก็จำเป็นจะต้องแบ่งเนื้อให้เว็บ
โอ้ เวฟหลอดอาหารยังเต็มอยู่เลย
นี่เราจะต้องแบ่งกันเพราะเราเป็นเพื่อนกัน แล้วเราก็ต้องใช้ชีวิตด้วยกันด้วย
เราได้เขาได้เท่าไหร่เนี่ย
ใช่
โอเคได้มา5 อันได้อยู่
ถ้าพีเตอร์ตายก็จะต้องไปเกิดใหม่ ใช่ไหม
ถ้าเผื่อพี่ตายปุ๊บคลิปจบปั๊บ
ไม่เกิดใหม่ได้
เกิดใหม่ได้แต่ไม่รู้เนี่ยเออเตอร์วาง
เกิดใหม่มันจะไม่สนุกไงพี่จะต้องแบบใส่
เตียงแล้วดีเตอร์ก็เกิดอยู่ที่เตียง
รู้อะไรอ่ะใช่แล้วก็เกิดอยู่ที่
แต่เขาไม่มีเตียงปัญหา
จริง
ปัญหา
ขอปล้นก่อนนะ
ปล้นเลยปล้นเตียง ปล้นเตียงปล้นของปล้นของยัง
ตอนนี้ไม่ต้องวางอะไรแล้วเว็บ
ทำไม
ตอนนี้ของครบเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็ต้องการแค่ไม้อย่างเดียว
เอามาทำหลังคา
มาเขาได้
เว็บ ต้องพูดจริงๆนะ ประตูมีแต่เว็บใช้ไม่เป็น
<laughs>
เว็บเอ้ย
ใช้ประตูอะไรไม่เป็น ไม่รู้ยาก
เว็บ นี่เว็บทำอะไรลงไปเนี่ยจะต้องมาซ่อมใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ไอ้บ้าเว็บ
เขามีดินอยู่สี่ก้อน
เรียกมาขุดไง
เตอร์มีดินเกือบหนึ่งชุดเนี่ย
<laughs> เขามีดินอยู่สี่ก้อน
ต้องไปขุดไม้ก่อนเอ็ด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 กลับที่ตัวคาก่อน
น้อยจัง พี่เขามีเรียน51
ไอ้บ้าเอ้ยเตอร์ไม่มี เว็บ พอจะมีไม้ไหม หรือสติ๊ก
ไม่มี ไม่มี
เขามีสติ๊กแปลก
ขอหน่อยสักอัน จะคาบขวาน Come on โหล
โอเคเขาจะให้3นะ
โอเค มา เลย สวยโอ้ย
เขาจะคราฟของ
ตีเตอร์ทำไมเนี่ยเว็บ
เขาก็จะคราฟของเหมือนกันนั่นแหละ
เด็กหน่อยถ้าเกิดเว็บมันตีเตอร์อีกรอบนี้เตอร์ไม่ไหวเลยนะ
เขาจะเอาอะไรดี นี่ไงปั๊มปั๊ม
โอ้ต้องการหินอีกหนึ่งอัน สงสัยมันจำเป็นแล้วใช่ไหมเนี่ยที่ได้จำเป็นจะต้อง ขอโทษด้วยนะเพื่อนแต่เราจำเป็นจะต้องการหิน แล้วพอดีด้วยนะ pickaxe เตอร์พัง
ของกันทั้งหมดเลยใช่ปะเนี่ย
มาเตอร์มานอนกัน
เว็บได้เตียงเหรอ
โอ้ย
ได้แล้ว
อะไรอาหารตัวเอง
เฮ้ยมาดูซิว่า
วัด
ตั้งอาหารตัวเองมันก็ที่ใส่
เดี๋ยวดูซิ
ก็
ขอครับ
ใช้เท่าไหร่
ที่ใส่อาหารตัวเองอยู่ข้างหลังอ่ะ
เขาขาด
ว้าว
เตอร์มานอน
เอาเว็บขโมยเตียงเหรอ
ใช่ขโมยเตียง
ใช่ แล้วก็ขโมยขนมไปเลย
โชคดีแล้วที่เว็บไม่ได้วางข้างนอกถ้าไว้วางข้างนอกคงตาย
ขโมยขนมเอาขนมไม่ได้
นอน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 
You can only
อยากได้ด้วย
มันยังไม่มืด โอเคเราไปฟาร์มของต่อเลยเว็บ เดี๋ยวอีกหน่อยจะครบ20 นาทีแล้วเนี่ย ตอนนี้15 นาทีแล้ว
เพราะอีก5 นาที
เย้ฝนหยุดตกแล้ว เพราะอะไรก็ไม่รู้
ฝนหยุดตกแต่ยังไงเราก็ห้ามนอนอยู่ดีเพราะมันยังไม่เช้าและไม่ใช่ยังไม่มืด
ยังไม่เช้า
คนที่ไหนนอนตอนเช้าเนี่ย
ตอนมืดทำไม
เอ้ยตอนนี้
แล้วตอนมืดทำไมพี่ถึงไม่นอนล่ะ
เขาต้องการบ้านที่แบบ
มันนอนไม่
มีแผ่น
นอนไม่หลับ ตอนมืดพี่นอนไม่หลับเหรอ
ว่าแต่แผ่นนี้นะมันคราฟด้วยอะไรวะ ข้อเหล็กข้อด้วยเหล็กนี่คือไม่ไหวหรอก
โอเค
มาไหนดูซิ
ได้แล้ว
ไอ้นั่นมันคราฟด้วยอะไรนะ
ตอนนี้ได้มาแล้วเว็บ
เขาหาของอยู่ว่า
กำลังมา
อันที่เขาต้องการมันคราฟด้วยอะไรมันคืออยู่ไหนนะ
เวฟช่วยไปหาไม้ให้เตอร์ด้วยนะ
เดี๋ยวเขาขอหาของก่อน
นี่คือการสร้างบ้านทีวี เฮ้ยก็ได้นะ เออพอใช้ได้
มันคราฟเหรอ
ไม่ของตก
ของที่ต้องการต้องคราฟเอาต้องคราฟยังไงวะเนี่ย อันไหนนะต้อง
นี่
ไหนนะ ของที่ต้องคราฟ
โอ้โห เว็บลองคิดดูว่าต้อง part 3เท่านั้นถึงบ้านจะเสร็จนี้ในคลิปนี้บ้านเสร็จแน่นอนเชื่อเตอร์ โอ้โหต้อง part 3เท่านั้นถึงจะสร้างบ้านเสร็จได้1อัน my god
หาของอยู่หายังไงวะเนี่ย
ถ้าจะสร้างบ้าน2หลังก็ต้อง6 part my god อย่างนาน โอ้ กด สวย รอด้วย
เขาหาของไม่เจอของที่เขาต้องการอ่ะ
หาอะไรอ่ะ ดอก ถ้าเว็บออกจากแมปนี่คือจบเหตุเลยนะคลิปหาย ไม่ได้หมายถึงว่าคลิปหายจริงๆนะ คลิปเตอร์นี่แหละจะพัง เพราะเว็บลาก่อนไปเลย เฮ้ยหิวข้าว โอเค เว็บมีไม้ไหมเนี่ย
ไม่มี ดีวะ
คือตอนนี้เว็บไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เขามีไม้อยู่ก้อนหนึ่ง
ก็ยังดี
เต้ยยาวแค่นี้เวลาตื่นขึ้นมามันจะแบบติดหัวอย่างเงี้ยติดหัว
ไม่ติด
โอ้จริงเตอร์สร้างแบบนี้ยังไงก็ไม่ติด
เตอร์สร้างขึ้นมานิดนึง
เขาจะไปขุดเหมือง ไปหาเหล็ก
เดี๋ยวหน่อยได้ปิดคลิปละ ขอให้สร้างบ้านให้เสร็จก่อนแล้วค่อยปิด
ไม่ดีกว่า ที่ทีไม่ดีกว่า
นี่คือต้นสุดท้ายที่เตอร์จะขุดแล้ว ไม่พอก็จบปิดคลิป เพราะตอนนี้ไม่มีอะไรทำแล้วจริงๆ เดี๋ยวหน่อยจะครบ20 นาทีแล้วเนี่ย โอ้ ไม่ก็ ถ้าพรุ่งนี้เว็บมาก็จะดีมากเลยเพราะเตอร์ได้อัดคลิปต่อ เว็บลองขอแม่เว็บได้ไหมว่าเว็บจะมาเรียนตอน
มาเขาต้องไปบ้านย่า
ทุกวันเลยเหรอ
ไม่หรอก
ใกล้จะ20 นาทีแล้ว
มาเขามี16 อัน
โอ้ย
เรามีทอสด้วยเหรอ เออทอสก็นี่ไงทอส
โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้พวกผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย
ส่วนมินน่าชูก็ไม่ได้ออกคลิปหรอกค่ะ
จริงๆนะ แค่มาเป็นตัวช่วยให้ผมเองนะครับ